สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ พัสดุเข้ามาเยอะครับคุณผู้ชม มาหลายรายการครับ วันนี้ก็ รายการล่าสุดแล้วครับ วันนี้นะครับไม่มีอะไรครับ เรามาแกะกล่องรีวิวกันครับว่า ข้างในเป็นอะไรเอ่ยนะครับ วันนี้เรา ดูข้างในครับ เพื่อ คุณผู้ชมจะได้ ซื้อมาใช้บ้างนะครับ โอ้โห ทับมาดี แพ็กเกจมาดีมาก แพ็คมาดี มาดูข้างในนี่ผู้ชม แกะโอ้โห ร้านนี้ทำงานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้อง เอาบาร์โค้ดเก็บไว้นะครับ สั่งซื้อทางไลน์น่าจะดีนะครับ เพราะว่า ทำมาดีมากเลย ดูครับ <laughs> แกะไป1 นาทียังไม่เสร็จเลย <laughs> ค่าแกะได้ใช้เวลา1 นาทีนะครับ ไม่น่าจะมีบาร์โค้ดไม่มีครับเพราะว่า เขาขายใน Lazada นะครับ อ๋อถึงว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กผมก็ว่ามันตัวใหญ่นะครับที่แท้ไหนได้มันตัวมันเล็กอันนี้อันนี้ซื้อทางร้าน ทั่วไปนะครับ มันใหญ่กว่ากันประมาณ1 เท่านะครับอันนี้ซื้อ แถวทางร้าน ที่จังหวัดน่านนะครับ80 บาทหรือ90 บาทตัวนี้มันตัวใหญ่นะ นี่ครับ ผู้ชมถ้าเราอยากจะรู้ว่าเจ้าตัวนี้มันหมดยังไงนะครับ บางครั้งมันหมดเรามองไม่เห็นนะครับผู้ชมความจริงเขาจะทำ เป็นพลาสติกใสมาด้วยนะครับแต่เราใช้วิธีนี้ครับผู้ชม ไฟส่องนี่อย่างนี้ครับจะรู้เลยครับนี่ ไปหามุมมืดๆนะครับยังเห็นอยู่แล้วครับ มุมมืดแบบนี้เอาไฟส่องอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนี้ไม่เห็นนะครับต้องจับอย่างนี้จะเห็นนะครับ นี่เขาก็เหลือประมาณนี้ครึ่งหนึ่งครับนี่ ครึ่งนี้แหละครับนี่ครึ่งนี้ นี่ประมาณสัก1 นิ้วมือจะหมดแล้วครับ แล้วเราซื้อแต่ตัวนี้มาก็ มันตัวเล็กนะตัวเล็กครึ่งนะ2 ตัวนี้ก็รวมค่าส่งก็60 บาทนะครับ ก็ถือว่า30 บาทเนาะ ก็ยังถูกกว่านะครับซื้อใน Lazada รวมค่าส่งแล้วก็ยังถูกกว่า ที่เราซื้อ ในจังหวัดเรานะครับสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้ครับ จากตัวนี้นะครับ มันมีเท่าไหร่นะมันมีอะไรอ่ะ มันน่าจะมีปริมาณอยู่นะตัวหนังสือมันเล็ก ซื้ออย่างนี้ก็ได้ครับนี่ ถ้าสองตัวนี้ก็เท่าตัวนี้หนึ่งตัว 60 บาทก็ยังถูกกว่านะ คุณผู้ชมไม่ใช่ขาตั้งกล้องผมมันดิ้นดิ้นมันจะหลุด <laughs> คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับซื้ออย่างนี้ยังถูกกว่านะ คุณผู้ชมผมตกใจเลยไอ้ขาตั้งกล้องมันมุบไปครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ